คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปบนล่างในงวดวันที่ 1 สิงหา 63 ค่ะ โดยการสรุปของคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นเลขเด่น และสูตรคำนวณที่แอดมินคำนวณได้นะคะ ในงวดวันที่ 1 สิงหา 63 รวบรวมมาจากคลิปต่างๆ สูตรต่างๆนะคะ แอดมินก็มารวมเลขให้เพื่อนๆได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เลขเด่นนะคะ เลขสูตรเด่นบนนะคะ เลขเด่นก็จะได้เลขเด่นที่เลข 1 ตัวรองนะคะ ตัวรองได้เลข 8 แล้วก็จะกันเลข 3 ไว้นะคะ ส่วนเลขเด่นแต่ละหลักนะคะ หลักร้อยค่ะ หลักร้อยเลขเด่นคือเลข 1 และเลข 5 นะคะ แล้วก็จะมีเลขเด่นเลข 2 อีก 1 เลข แต่พอดีเลข 2 เนี่ยแอดมินเห็นว่ามันออกมา ต่อกันหลักร้อย 2 งวดแล้ว ก็เลยขอไม่เก็บไว้นะคะสำหรับเลข 2 นะ หลัก 10 นะคะ เลขเด่น ก็จะมีเลข 8 เลข 1 นะคะ แล้วก็กันเลข 0 กับเลข 2 และหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็จะมีเลขเด่นที่เลข 0 เลข 3 เลข 9 และกันเลข 8 นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเลขเด่นที่แอดมินจับมาให้ไม่ตรงใจเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถนำเลขเด่นแต่ละหลักนะคะ มาจับคู่ชุดกันได้นะคะ แอดมินก็นำมาจับให้ดูนะคะ เฉพาะคร่าวๆที่มันเด่นๆนะคะ ก็จะได้เลขเด่นบนที่เด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ ก็คือเลข 183 นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ รองลงมานะคะ ก็จะเป็น 180 ค่ะ แล้วก็จะเป็นเลขที่มันตรงกับเลขมงคลเลขดังนะคะ ก็จะได้แก่เลข 189 นะคะ 189 ตรงกับเลขมงคลเลขดังนะคะ 128 แล้วเลข1กับเลข7มันก็จะเป็นเลขเดียวกันแอดมินก็เลยกันเลข728ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลขที่มาเยอะๆนะคะ หลายสูตรนะคะก็จะได้แก่503ก็จะเน้นที่03เลขตรงกับเลขดังนะคะ513 513นี่ก็จะเป็นเลขประทัดนะคะเลขประทัดของ ไอ้ไข่ที่วัดห้วยมงคลนะคะก็จะได้เลข513 258นะคะก็จะตรงกับเลขมงคลของสมเด็จย่านะคะ ในงวดนี้นะคะหวยออกวันเสาร์นะคะออกวันเสาร์เราก็กันเลขเบิ้ลไว้ให้นะคะเลขเบิ้ลของแอดมินก็จะมีเลข1 1 8 1 1 9 1 1 0 1 1 3 1 8 8 5 8 8แล้วก็จะกันเลขดังเลขเบิ้ลเลขดังนะคะกันที่8 8 7 8 8 9 8 2 8และ8 6 8นะคะกันเลขดังไว้ให้นะคะ ส่วนคู่ชุด2ตัวบนนะคะ คู่ชุด2ตัวบนแอดมินก็จับมาให้จาก เลขเด่นประจำหลักนะคะก็จะได้80 83 88 89 20 23 28 10 13 18 19 29 03 09แล้วมี00อีก1ตัวแต่แอดมินไม่ได้จับลงให้นะคะ ส่วนเลขล่างนะคะ เลขเด่นล่างค่ะเลขเด่นล่างก็จะจับเลขเด่นไว้ให้ที่เลข8นะคะตัวรองขอเป็นเลข2และมีเลข5เป็นตัวกันนะคะสำหรับขาวิ่งนะคะก็จะเด่นที่เลข8นะคะงวดนี้เลขเด่นเลข8นะคะเด่นทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับเลข8 วิ่ง8ไว้ไม่น่าพลาดนะงวดนี้ สำหรับเลขเด่นนะคะจับเลขที่น่าสนใจมาให้นะคะก็จะมี28 29 23 58 59 50 88 89 80 83 68 69ค่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะเลขดัง10อันดับขายดีนะคะ แอดมินก็อ้างอิงมาจากสูตรเลขดัง10อันดับนะคะของ แม่จำเนียนนะคะ ก็จะมีเลขดัง10อันดับดังนี้นะคะเลขแรกนะคะก็คือเลข87ค่ะ เป็นเลขมงคลนะคะ เลขที่2 28ก็เป็นเลขมงคล เลขที่3 88 89นี่เป็นเลขมงคลค่ะ ตัวต่อไป81 81ก็เป็นเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนะคะ23 23กับ79นะคะก็เป็นเลขซีอุยนะคะ12เป็นเลขมงคล4224เป็นเลขน้องเพชรกล้านะคะและ25นะคะก็จะเป็นเลขของสมเด็จย่านะคะก็จะเป็นเลขดัง10อันดับของงวดนี้เรามาดูนะคะว่าเลขดังของเรามาชนกับ เลขเด่นบนและเลขเด่นล่างของเราตัวไหนบ้างเอามาดูเลขเด่นล่างที่ชนก่อนนะคะเลขเด่นล่างของเราที่ชนกับเลขดังนะคะตัวแรกนะคะ เลขดังตัวแรก87นะคะของเราไม่มีชนนะคะแต่แอดมินก็จะกันเลขดังไว้ให้นะคะ87ค่ะ ตัวที่2 28 28ก็จะชนกับของเรานะคะ28ตัวที่3 88 88ชนค่ะ ตัวที่4 89ก็จะชนกับของเรา ตัวที่5 81ไม่ชนนะคะไม่ชนก็เอาไว้เป็นตัวกันนะคะ81เลขต่อไป23 23ชนนะคะ23 12 12ไม่ชนก็เก็บไว้เป็นตัวกันค่ะเลขดัง ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เลขต่อไป42 42 24ไม่มีชนกับของเรานะคะแอดมินก็เขียนไว้ให้เป็นตัวกันนะคะ25ไม่ชนกับสูตรล่างนะคะ ก็เก็บไว้เป็นตัวกัน และ79ค่ะ79ก็ไม่ตรงกับของเราก็เก็บไว้เป็นตัวกันนะคะ สำหรับเลขล่างที่ชนกับเลขดัง10อันดับนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วมีเลขดังอีกหนึ่งเลขก็คือที่ดังงวดที่แล้วนะคะ เป็นเลขอายุนะคะก็จะเป็นเลข68เนี่ยนะคะงวดที่แล้วมันไปอยู่ข้างบนนะคะ8668งวดนี้มันอาจจะลงล่างหรือเปล่าแอดมินไฮไลท์ไว้ให้นะสำหรับเลขนี้นะคะ ถ้าเพิ่มแต้มก็จะเป็น69นะคะ ต่อไปนะคะ เลขเด่นบนที่ชนกับเลขดังนะคะ ก็จะมี ตัวแรกนะคะเลข87 87ก็จะไม่ชนกับเลขที่ลงไว้ให้นะคะ แอดมินก็จะเอามากันไว้ตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะก็จะมีเลขดัง87ก็เอามากันไว้ให้ตรงนี้นะคะและ เลขเบิ้ลนะคะจะเป็นไปได้ไหม887ก็มาจากเดือนนะคะเดือน8แล้วก็ดังที่เลข87กับอายุนะคะ ต่อไปเลขที่2นะคะ2828ชนกับเราค่ะ28แล้วก็ แอดมินก็จับไว้ให้ข้างบนนี้ด้วยกับ28นะคะ128และเลข1กับเลข7ตัวเดียวกันอาจจะเป็น728ได้ไหมเพราะมันตรงกับเลขดังนะคะ หรือจะมาตรงกับ28ตัวนี้คะ528นี่นะคะ ถ้าจับหลัก10หลักหน่วยก็จะได้เลข2เลข8ตัวนี้นะคะมาจาก28ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ88 88ก็ตรงกับของเรานะคะ88ถ้าจับเบิ้ลก็จะได้188กับ588นะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะเลข8ตัวที่1และเลข8ตัวที่2นะคะ188แล้วก็588นะคะ ต่อไปนะคะ89ค่ะ89ของเราก็ตรงกับเลข8และเลข9ตรงนี้นะคะเลข8และเลข9แอดมินก็เอามาเขียนไว้ให้ตรงกับ89นะ ถ้าหลักร้อยก็จะเป็น589 หลัก และ189นะคะ นี่คือที่มานะคะ ต่อไปนะคะเลข81เลขดัง81นะคะก็จะตรงกับของเราตรงนี้ แต่จะสลับหลักนะคะของเขาเป็น81ของเราเป็น18เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็ไปกลับเอานะคะ1881นะคะ ต่อไปนะคะ23 23ของเราก็มี2กับ3นะคะ2กับ3ของเราก็มี ต่อไป12ค่ะ12เป็นวันมงคลนะคะวันมงคล ของเราจะไปอยู่หลักร้อยและหลักสิบนะคะหลักร้อยและหลักสิบของเราแอดมินก็เอามากันไว้ให้ตรงนี้นะคะ12วันมงคล4224นะคะ4224ของเราไม่มีตรงนะคะ4224สำหรับข้างบนค่ะ25ค่ะ25ก็จะมาตรงกับหลักร้อยและหลักสิบนะคะ5กับ2แอดมินก็เอามากันไว้ให้ตรงนี้ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ79 79จะเป็นเลข C อุยนะคะ79ก็ข้างบนของเราก็ไม่มีนะคะแอดมินเอามากันไว้ให้ด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเลขคร่าวๆนะคะของงวดนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลขเด่นนะคะจากสูตรที่มันมาเยอะนะคะที่แอดมินคำนวณนะคะก็จะเป็น183นะคะ และตัวรองก็จะเป็น180ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการคัดเลขเด่นนะคะชุดโค้งสุดท้ายสรุปบนล่างในงวดวันที่1สิงหาคม 2563 นะคะที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ มีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ มีเลขเด่นเลขดังเลขไหนเพิ่มเติม เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกไว้ได้ใต้คลิปนะคะเพื่อที่จะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นที่สนใจได้นะคะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะเฮงเฮงรวยรวย แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ